ครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มีตัวเครื่องล้อมรั้วไฟฟ้านะครับมา แนะนำให้กับคุณลูกค้าทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีตัวเครื่องล้อมรั้วนะครับมีอยู่สองระบบนะครับมาแนะนำก็คือสำหรับตัวนี้นะครับ ก็หน้าตาก็จะคล้ายกันนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสองระบบนะครับก็คือใช้ได้กับทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นไฟบ้านก็ได้ไม่เกินสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับถ้าเป็นไฟจากแบตเตอรี่ก็ไม่ไม่เกินสิบสองโวลต์นะครับ ครับอันนี้ก็คือตัวสองระบบนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว ตัวที่เป็นระบบเดียวนะครับก็คือจะใช้ได้กับเฉพาะตัวแบตเตอรี่ไม่เกินสิบสองโวลต์เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับสองตัวนี้นะครับก็ จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ในกล่องตัวสองระบบก็จะมีเพิ่มมาเป็นปลั๊กนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือใช้ได้กับทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ครับแล้ว แล้วก็สำหรับทั้งสองตัวนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นอุปกรณ์ตัวยึดนะครับก็คือเป็นเหล็กนี่ครับจะให้สองตัวนะครับ ครับแล้วก็จะมีตัว ตัวคล้องกับตัวลวดนะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ในกล่องนะครับแล้วก็มีตัวน็อต ครับสำหรับตัว ตัวเครื่องล้อมวัวนะครับเครื่องล้อมรั้วนะครับก็สามารถนำไปใช้กับพวกลวดขาวหรือว่าเชือกแดงนะครับที่เอากัน กันคอกวัวแบบนี้ได้นะครับสามารถใช้ล้อมวัวไม่ให้วัวออกนอกอาณาเขตได้นะครับ ครับก็ สำหรับตัวเครื่องล้อมวัวตัวสองตัวนี้นะครับก็ที่เราเอามาแนะนำก็คือยี่ห้อ THUNDER FENCE นะครับก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาทางร้านของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมี แอดมินนะครับคอยตอบปัญหาท่านอยู่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ